เราเพิ่งเริ่มค้นพบว่าแก่นโลกชั้นในประกอบด้วยอะไรกันแน่ แก่นโลกหรือบางท่านก็อาจจะเรียกว่าแกนโลกมันอาจจะไม่ได้ประกอบด้วยโลหะผสมระหว่างเหล็กและนิกเกิลเท่านั้นแต่ดูเหมือนว่าจะมีคาร์บอนด้วยและจากการวิจัยล่าสุดยังชี้ให้เห็นว่าแก่นโลกอาจมีออกซิเจนและซิลิคอนปะปนอยู่ด้วยเช่นกัน แก่นโลกที่อุดมไปด้วยเหล็กซึ่งอยู่ใจกลางโลกของเรามีบทบาทสำคัญต่อการวิวัฒนาการของโลกซึ่งแก่นโลกไม่เพียงแต่จะขับเคลื่อนสนามแม่เหล็กที่ช่วยปกป้องชั้นบรรยากาศและมหาสมุทรจากรังสีของดวงอาทิตย์เท่านั้นทว่ามันยังส่งผลต่อการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกที่ช่วยปรับเปลี่ยนทวีปต่างๆมาอย่างต่อเนื่อง แม้แก่นโลกจะมีความสำคัญแต่คุณสมบัติพื้นฐานหลายอย่างของมันก็ยังไม่เป็นที่รู้จักแน่ชัดเราไม่รู้ว่าแก่นโลกมันมีอุณหภูมิเท่าไหร่ทำมาจากอะไรหรือเริ่มแข็งตัวตั้งแต่เมื่อใดแต่โชคดีที่การค้นพบล่าสุดจากงานวิจัยได้ทำให้เราเข้าใกล้การไขปริศนาของแก่นโลกมากขึ้น เรารู้ว่าอุณหภูมิของแก่นโลกชั้นในอยู่ที่ประมาณ 5,000 เคลวินหรือ 4,727 องศาเซลเซียสซึ่งในอดีตแก่นโลกเคยเป็นของเหลวแต่เมื่อเวลาผ่านไปมันก็ค่อยๆเย็นตัวลงก่อนที่จะแข็งตัวจนกลายเป็นของแข็งและได้ขยายตัวออกไป เมื่อแก่นโลกเย็นลงมันจะปล่อยความร้อนไปยังเนื้อโลกที่อยู่เหนือขึ้นไปซึ่งเป็นตัวขับเคลื่อนการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกอีกทั้งการเย็นตัวของเปลือกโลกนั้นก็ถือเป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดสนามแม่เหล็กของโลกด้วยเช่นกันโดยพลังงานของสนามแม่เหล็กส่วนใหญ่ในปัจจุบันล้วนมาจากการแข็งตัวของแก่นโลกชั้นใน อย่างไรก็ตามเนื่องจากในปัจจุบันเรายังไม่สามารถเจาะเพื่อเข้าถึงแก่นโลกได้เราจึงต้องใช้วิธีการประมาณการถึงคุณสมบัติต่างๆของแก่นโลกเพื่อทำความเข้าใจว่ามันเย็นลงได้อย่างไร สิ่งที่สำคัญในการทำความเข้าใจแก่นโลกก็คือการรับรู้ถึงจุดหลอมเหลวของมันซึ่งในปัจจุบันจากการศึกษาแผ่นดินไหวได้ทำให้เราทราบถึงตำแหน่งรอยต่อระหว่างแก่นโลกชั้นในที่เป็นของแข็งและแก่นโลกชั้นนอกที่เป็นของเหลวซึ่งอุณหภูมิของแก่นโลกจะต้องเท่ากับจุดหลอมเหลวที่ตำแหน่งรอยต่อนั้นพอดีเพราะมันเป็นบริเวณที่มันกำลังแข็งตัวดังนั้นถ้าเรารู้อย่างแน่ชัดว่าจุดหลอมเหลวคือเท่าไหร่เราก็จะสามารถรู้ได้มากขึ้นเกี่ยวกับอุณหภูมิที่แท้จริงทั้งของแก่นโลกและส่วนประกอบของมัน วิธีการหาคำตอบในรูปแบบดั้งเดิมโดยปกติแล้วเราจะมี2วิธีในการหาว่าแก่นโลกประกอบด้วยอะไรบ้างนั่นคือการตรวจสอบอุกกาบาตและการศึกษาแผ่นดินไหว การตรวจสอบองค์ประกอบทางเคมีของอุกกาบาตต่างๆซึ่งเชื่อกันว่ามันเป็นชิ้นส่วนของดาวเคราะห์ที่ยังก่อตัวไม่สมบูรณ์หรืออาจจะเป็นส่วนแกนกลางของดาวเคราะห์ที่คล้ายกันกับโลกซึ่งได้ถูกทำลายไปแล้วสิ่งนี้จะทำให้เราได้สมมุติฐานว่าแก่นโลกของเราอาจประกอบไปด้วยอะไรบ้างซึ่งอุกกาบาตได้แสดงให้เห็นว่าแก่นโลกน่าจะประกอบไปด้วยเหล็กและนิกเกิลและอาจจะมีซิลิคอนรวมไปถึงกำมะถันอีกเล็กน้อยอย่างไรก็ตามวิธีนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวคิดคร่าวๆเท่านั้นและเราก็ไม่สามารถที่จะระบุเจาะจงลงไปได้มากกว่านี้ ส่วนวิธีที่2คือการศึกษาแผ่นดินไหวซึ่งวิธีนี้จะมีความจำเพาะมากกว่าโดยเมื่อคลื่นเสียงจากแผ่นดินไหวเดินทางผ่านโลกมันจะมีความเร็วเพิ่มขึ้นหรือช้าลงขึ้นอยู่กับวัสดุที่มันเดินทางผ่านซึ่งการเปรียบเทียบเวลาที่คลื่นเดินทางจากจุดที่เกิดแผ่นดินไหวไปยังเครื่องวัดแผ่นดินไหวกับความเร็วของคลื่นที่เดินทางผ่านแร่ธาตุและโลหะในการทดลองได้ทำให้เราสามารถทราบได้ว่าภายในของโลกประกอบด้วยอะไรบ้าง จากการศึกษาพบว่าแก่นโลกมีความหนาแน่นน้อยกว่าเหล็กบริสุทธิ์ประมาณ 10% และแก่นโลกชั้นนอกที่เป็นของเหลวจะมีความหนาแน่นมากกว่าแก่นโลกชั้นในที่เป็นของแข็งซึ่งมีเพียงส่วนประกอบทางเคมีบางอย่างของแก่นโลกเท่านั้นที่จะสามารถอธิบายถึงคุณสมบัติเหล่านี้ได้อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าเราจะสามารถจำกัดกลุ่มของส่วนประกอบที่อาจเป็นไปได้แต่จุดหลอมเหลวที่อาจเป็นไปได้นั้นก็ยังคงแตกต่างกันหลายร้อยองศาจนทำให้เราไม่สามารถระบุคุณสมบัติที่แน่นอนของแก่นโลกได้ แต่จากการวิจัยใหม่ล่าสุดก็ได้ให้คำตอบที่ชัดเจนขึ้นโดยในงานวิจัยใหม่นี้ได้มีการใช้ฟิสิกส์แร่เพื่อศึกษาว่าแก่นโลกเริ่มแข็งตัวได้อย่างไรและเราก็ได้ค้นพบวิธีใหม่ในการทำความเข้าใจถึงองค์ประกอบทางเคมีของแก่นโลกซึ่งดูเหมือนจะมีความจำเพาะที่เจาะจงกว่าทั้งสองวิธีที่ได้กล่าวถึงไปในข้างต้น การศึกษาวิจัยใหม่ได้มีการจำลองการรวมตัวของอะตอมในโลหะเหลวเพื่อสร้างของแข็งเพื่อเลียนแบบการเย็นตัวของแก่นโลกนักวิจัยพบว่าโลหะผสมบางชนิดจะต้องมีการเย็นยวดยิ่งหรือ supercooling ที่รุนแรงกว่าชนิดอื่นๆซึ่งการเย็นยวดยิ่งคือกระบวนการที่ของเหลวสามารถคงสถานะเป็นของเหลวได้แม้ว่าอุณหภูมิจะต่ำกว่าจุดเยือกแข็งปกติของมันแล้วก็ตาม ยิ่งมีการเย็นยวดยิ่งมากเท่าไหร่ อะตอมก็จะยิ่งรวมตัวกันเพื่อสร้างของแข็งได้บ่อยขึ้น และทำให้ของเหลวแข็งตัวได้เร็วขึ้น ตัวอย่างเช่น ขวดน้ำในช่องฟรีซอาจเย็นยวดยิ่งได้ที่ติดลบ 5 องศาเซลเซียสได้หลายชั่วโมง ก่อนที่จะแข็งตัว ในขณะที่ลูกเห็บจะก่อตัวในเวลาไม่กี่นาที เมื่อละอองน้ำเย็นลงไปจนถึงติดลบ 30 องศาเซลเซียสในเมฆ จากการสำรวจจุดหลอมเหลวที่เป็นไปได้ทั้งหมดของแก่นโลก เราพบว่าแก่นโลกสามารถเย็นยวดยิ่งได้มากที่สุดประมาณ 420 องศาเซลเซียส ซึ่งต่ำกว่าจุดหลอมเหลว และหากแก่นโลกเย็นยวดยิ่งมากกว่านี้ แก่นโลกชั้นในก็จะมีขนาดใหญ่กว่า ที่การศึกษาจากแผ่นดินไหวค้นพบ อีกทั้งเหล็กบริสุทธิ์ก็ต้องการการเย็นยวดยิ่งที่เย็นลงยิ่งกว่า 1,000 องศาเซลเซียส มันจึงจะสามารถแข็งตัวได้ และหากเย็นลงถึงขนาดนั้น แก่นโลกทั้งหมดจะแข็งตัว ซึ่งสมมติฐานนี้จะขัดแย้งกับการศึกษาของนักแผ่นดินไหววิทยา อีกทั้งการเพิ่มซิลิคอนและกำมะถัน ทั้งจากการศึกษาอุกาบาตและการศึกษาแผ่นดินไหวชี้ว่ามันอาจมีอยู่ในแก่นโลกนั้น ก็ยิ่งทำให้ปัญหานี้แย่ลงไปอีก เพราะนั่นจะทำให้แก่นโลกต้องมีการเย็นยวดยิ่งที่รุนแรงกว่าเดิม แต่จากงานวิจัยใหม่ได้มีการสำรวจผลกระทบของคาร์บอนในแก่นโลก ซึ่งหากมวลของแก่นโลก 2.4% เป็นคาร์บอน มันจะต้องมีการเย็นยวดยิ่งประมาณ 420 องศาเซลเซียส เพื่อให้แก่นโลกชั้นในเริ่มมีการแข็งตัว ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกที่แสดงให้เห็นว่าการแข็งตัวของแก่นโลกเป็นไปได้ และหากปริมาณคาร์บอนในแก่นโลกมีเพิ่มขึ้นเป็น 3.8% การเย็นยวดยิ่งก็จะเหลือแค่เพียง 266 องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นปริมาณที่น้อยกว่ามาก และมีความเป็นไปได้มากกว่า การค้นพบใหม่นี้ได้แสดงให้เห็นว่าแม้การศึกษาจากแผ่นดินไหวจะสามารถจำกัดความเป็นไปได้ทางเคมีของแก่นโลกลงได้ อย่างไรก็ตาม การศึกษาจากแผ่นดินไหวก็ไม่สามารถอธิบายถึงการมีอยู่ของสารประกอบหลายอย่างที่เป็นของแข็งในแก่นโลกชั้นในได้ ดังนั้นแก่นโลกจึงไม่ควรมีแค่เหล็ก นิกเกิล และคาร์บอนเท่านั้น เนื่องจากคุณสมบัติทางแผ่นดินไหวของแก่นโลกต้องการธาตุอื่นๆอย่างน้อยอีกหนึ่งชนิด ซึ่งจากงานวิจัยใหม่นี้ได้ชี้ให้เห็นว่าแก่นโลกชั้นในมันน่าจะมีออกซิเจน และอาจจะมีซิลิคอนปะปนอยู่ด้วย การค้นพบครั้งใหม่นี้ถือเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้เราเข้าใจว่าแก่นโลกทำมาจากอะไร มันเริ่มแข็งตัวได้อย่างไร และมีส่วนในการหล่อหลอมโลกของเรา จากภายในสู่ภายนอกได้อย่างไรบ้าง